สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Channel worapat promkasikorn นะครับ วันนี้ผมก็จะมา Review DX Mega Ulorder and Necrom Ghost Eyecon นะครับผมก็ เอ่อ คลิปนี้ก็ ผมขอถ่ายแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเนี่ย เพราะว่ากล้องผมมันเล็กนะครับ มันไม่ค่อยจะพอมีสเปซเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เนี่ยเวลาพลิกขึ้นนะครับผมนะ ก็ต้องขยับกล้องด้วย ซึ่งมันเสียเวลานะครับ ก็ ผมเลยอยากถ่ายแบบให้เห็นหน้าอย่างนี้ ให้ให้แบบให้ให้ผมถืออย่างนี้ดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ ก็เราก็มาดูในส่วนของข้อมือกันนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มกดไว้หยอดตาไว้แปลงร่างนะครับ ลำโพงก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผม นะ อันนี้เป็นเป็นสายสวมข้อมือนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นรังถ่านนะครับ ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ หาน็อตมาไขนะครับผม อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผม ก็เลื่อนขึ้นคือเปิดนะครับ อาจจะเป็นเสียงนี้นะครับ ให้ฟังใหม่ แล้วก็มีไฟ โอเค นะครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของ Necrom Icon กันนะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ อือหือ มันดูแบบ หลอนมากๆเลยนะ สีเขียวมรกตอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนส่วนของตัว ที นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ลำโพงนะครับ ซึ่งจะมีเสียงเหมือนกับโทคงนะครับ อันนี้ก็ใส่ถ่านกระดุมสามก้อนเหมือนกับโทคงนะครับ เรามากดเล่นเสียงกันนะครับ ก็จะมีสามเสียงนะครับผม ได้แก่เสียงที่หนึ่ง Stand by นะครับ เสียงที่สอง Loading นะครับ เสียงที่สาม Destroy นะครับผม ทำลายล้างนะ โอเค นะครับผม เราก็มา เริ่มแปลงร่างกันเลยนะครับ ตอนที่จะแปลงร่างนะครับ ให้ต้องกดให้เป็นเสียง Stand by ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบลงไปอย่างนี้นะครับ น้องดูนะครับว่าเราเปิดสวิตช์หรือยังนะ โอเค อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็นี่เสียบลงไปอย่างนี้ Yes sir แล้วนะครับผม แล้วนี่นะครับ เราก็ปัดตรงข้อมือมันขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปให้สุดนะครับ อย่ากดแค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าถ้ากดแค่นิดเดียวมันจะ ไม่เข้าคำสั่งในการแปลงร่างนะครับผม กดให้สุดด้วย เห็นไหมครับ กดนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสียง loading แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเสียง standby ตอนแปลงร่างนะครับ แล้วเราก็กดหยอดตาทีนึงครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับ ก็คือกดตรงนี้ลงไปให้สุดเหมือนเดิม แล้วก็กดหยอดตาเหมือนเดิมนะครับผม มาเริ่มกันเลย โอเคนะครับผมก็หมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีไอคอนเสริมอีกสองอันนะครับ นั่นก็คือกริมนะครับกริมอันนี้นะ แล้วก็ซันโซนะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไปเมื่อต้นปีแล้วรีวิวเป็นเอ่อ My Icon in Stock นะครับผม ซึ่งผมก็เคยเล่นกับ Ghost Diver ไปแล้วนะครับ ก็ไปหาย้อนดูใน playlist Mask Rider Ghost นะครับผมว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเอ่อวันนี้ผมจะเล่นแค่ข้อมือเนโคมนะ Ghost Diver ผมจะไม่เล่นให้ดูแล้วนะครับ ก็ไปอย่างที่บอกว่าไปหาดูได้ในช่องนะครับ ที่ playlist ที่เขียนว่า Mask Rider Ghost นะครับผมก็เจอนะ คลิปนั้นรีวิวรวมๆนะครับ โอเค แล้วก็มาผมจะไม่ให้ดูรายละเอียดแล้วนะ เพราะว่าผมเคยดูไปในคลิปรีวิวไอคอนรวมแล้วนะครับ ก็มา เริ่มกันเลยนะครับ กดให้เป็น เลขสิบสี่อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบลงไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็พลิกขึ้นครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับผม เหมือนเดิม สเต็ปเดิมเลย แต่ว่าเนี้ยเวลากดแล้วมันจะไม่มีเสียงว่า loading เหมือนกับ เนโคมนะ เพราะว่าไอคอนเขาไม่ได้มีเสียงนะครับผม ไอคอนเขาเป็นไอคอนธรรมดานั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็กดหยอดตาครับ ครับผมต่อไปไม่ตายนะ โอเคนะครับผม ต่อไป ไปที่ซันโซนะครับ กดให้เป็น เบอร์สิบห้านะครับผม นะ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่า ต้อง ต้อง ต้องหมุนด้วยนะครับ เพราะว่าผม รีวิวแบบนี้นะครับผม
Tengan Sanzo Mega Uru. Dai Tengan Sanzo Omega Uru.
โอเคนะครับ ก็ต่อไปถ้าเป็นไอคอนลูกอื่นที่ไม่ใช่สามลูกนี้นะครับผมมันจะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ อ่า เอาอยู่ที่อยู่ใกล้ๆตัวคือฮูดินี่นะครับ ตอนนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ว่าจะเป็นเสียงอะไรนะครับ ใส่เข้าไปนะ เอาจริงเวลาเราจะแปลงร่างนะครับ เราไม่ต้องปัดขึ้นปัดลงก็ได้นะครับ เราจะให้มันอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ กด เอ้ย ใส่เข้าไปก่อนนะครับผม เห็นไหมครับว่ามันจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะ ถ้าเราลองกด แล้วกดหยอดตาครับ
Tengan Ghost Mega Buru
นะครับ คือถ้าไอคอนลูกไหนที่ไม่ใช่กริมซันโซแล้วก็เอ่อไอคอนตัวหลักนะครับ มันก็จะเป็นเสียงนี้หมดเลยนะครับ แล้วมันไม่มีไม้ตายด้วยนะครับผมนะ เพราะว่ามันไอตรงตูดตรงด้านล่างนี้นะครับ มันจะไม่มีแท่งอ่านเหมือนกับของกริมและของซันโซนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้นะ ก็ลูกเล่นมันก็หมดแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมไม่แถมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันไอ้นี่ครับ เดี๋ยวมันสั้นไปนะครับ ก็ผมจะมีเอ่อแถมให้นะครับ เป็นการเอ่อเอาไอคอนเนโคมมาเล่นกับ Ghost Driver ดูนะครับ มาลองกันเลย แต่ก่อนเราจะใส่นะครับ ก็เช่นเคยครับ กดอันนี้ให้เป็นเสียง Standby ด้วยนะครับ ลองใส่ดูนะ เห็นไหมครับ เวลาใส่ไอคอนเนโคมลงไปในเข็มขัด Ghost นะครับ มันจะมีเสียงออกมาจากไอคอนนะครับผม ไม่ได้มีเสียงมาจากเข็มขัดนะ แล้วก็อ่ะชักเลยครับ เป็นการแปลงร่างนะครับผมก็เป็นเสียงแบบนี้นะครับผมนะ โอเค แล้วก็ต่อไปเราลองมาชักอีกทีนะครับนะครับผมก็อันนี้จะมีแค่ Omega Drive นะครับ ไอคอนของเนโคมนะ ไม่มีท่าโอเบดามะแต่อย่างใดนะครับ มีแค่ Omega Drive เลยนะครับ ก็สำหรับเออสำหรับลูกเล่นของเอ่อ DX Mega Loader and Necrom Ghost Eyecon ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอ่อ สำหรับคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องรอดูในช่องกันต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวหาของมารีวิวเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีหลายชิ้นนะครับที่ผมยังไม่ได้รีวิวในช่องเลยนะครับ เยอะมากนะ เดี๋ยวคิดก่อนนะครับว่าจะมารีวิวอะไรช่วงนี้กลับมาทำบ่อยแน่นอนครับ มาบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแน่นอนเพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะครับ ผมก็มีเวลาทำช่องมากขึ้นนะครับนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆผมฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ